ไปที่อีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องของปากท้องเรื่องการกินนะครับคือถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยจะยังไม่ได้เข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเต็มรูปแบบคือปกติเราจะประชาสัมพันธ์กันอยู่เสมอว่าช่วงฤดูร้อนเวลาจะกินอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังกันซะหน่อยเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเชื้อหรือว่าปนเปื้อนอะไรอาจจะทำให้มีผลเสียต่อสุขภาพได้แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยเกิดที่ชัยภูมินะครับเป็นกรณีที่ไปพบเด็กนักเรียน315
ค่ะ ใช่
คนจาก 4 โรงเรียนในจังหวัดชัยภูมิป่วยเป็นโรคท้องเสียแล้วก็ท้องร่วงอย่างรุนแรงแล้วก็ถูกนำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลชัยภูมิแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยาวต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ล่าสุดเนี่ยพบแล้วนะครับว่าอาการป่วยของบรรดาเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยเกิดจากเชื้อโนโรไวรัสนะครับที่อยู่ได้ทั้งในอาหารและก็น้ำแข็งซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดเองเนี่ยก็กำลังเร่งตรวจสอบหาแหล่งที่มาของเชื้ออยู่ครับ ในเรื่องนี้นายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับระบุว่าในเบื้องต้นเนี่ยได้ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิในการสอบสวนพบสาเหตุว่าเกิดจากเชื้อไวรัสโนโรไวรัสนะครับซึ่งก็พบว่ามีการปนเปื้อนในอาหารและก็น้ำดื่มส่งผลให้เกิดอาการระบบทางเดินอาหาร โดยเชื้อไวรัสชนิดนี้มีในสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มักจะพบในน้ำน้ำแข็งเครื่องดื่มซึ่งสามารถป้องกันได้ด้วยการควบคุมความสะอาดของอาหารเครื่องดื่มตามหลักสุขอนามัยอย่างเช่นน้ำดื่มเนี่ยก็ควรจะมีการกรองการต้มก่อนดื่มอาหารที่เราจะกินเข้าไปเนี่ยก็ต้องปรุงให้สุกก่อนนะครับ ส่วนของการระบาดไปยังพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยคาดว่าเกิดจากแหล่งผลิตของน้ำที่มีการปนเปื้อนเชื้อไวรัสซึ่งมักจะเกิดขึ้นได้ในช่วงหน้าร้อนครับ นอกจากนี้ทางด้านของนายแพทย์วชิระบทพิบูลนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิเนี่ยก็เปิดเผยว่าจากข้อมูลทั้งโรงพยาบาลชัยภูมิแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนทั้ง2แห่งที่มีเด็กนักเรียนไปเข้ารับการรักษาอาการท้องร่วงกับท้องเสียรวมๆแล้วเนี่ย315 คนนะครับและผลการส่งตรวจหาเชื้อจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นครราชสีมาเนี่ยก็พบว่าเกิดจากเชื้อโนโรไวรัสนี้นะครับซึ่งเป็นเชื้อที่อยู่ได้ทั้งในอาหารและน้ำแข็งขณะนี้ก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจโรงงานน้ำแข็ง 5 แห่งในอำเภอเมืองชัยภูมิแล้วเพื่อที่จะเก็บตัวอย่างแล้วก็ส่งตรวจหาเชื้อเพื่อจะกำหนดมาตรการป้องกันและก็ควบคุมการระบาดต่อไปครับ ขณะเดียวกันนายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้าไปตรวจสอบบรรดาร้านค้าร้านอาหารที่อยู่ตามบริเวณใกล้ๆกับโรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับว่าเขาขายอาหารถูกสุขอนามัยหรือไม่ โดยในขณะนี้เนี่ยการระบาดของโรคท้องร่วงท้องเสียเป็นกลุ่มก้อนพบในตัวเมืองชัยภูมิเท่านั้นส่วนบรรดาตามอำเภอต่างๆตอนนี้ยังไม่พบนะครับแต่ว่ายังไงก็ช่วงนี้อาจจะต้องบรรดาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอาจจะต้องดูในเรื่องของอาหารการกินของน้องๆเป็นพิเศษกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ